Sponsor by GT Game Store.
หัวเราะอะไรกัน เธอหัวเราะอะไรว่าเธอนี่มาอะไร ใครแนะนำเกมนี้มาบอกมาตอบ โอเคเอานะครับ สวัสดีผมกาโฟผม newzkung กับเกม Five Nights at in Anime นะครับ เอาเป็นว่าเราเริ่มคืนแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะ บอกว่าช่วยด้วยนะครับเฟดดี้ anime ตัวละคร anime เฟดดี้หลุดออกมาครับ ตอนนี้ต้องมาเฝ้ายาม anime เหล่านี้ที่แสนเซ็กซี่ซูซ่า เบลเริ่มเทิมเลยนะครับ แล้วเขาตั้งชื่อเกมนี้ว่าห้าคืนในนมนะครับ ก็มีการบอกว่ามีการ สักโอ้โหเซ็กซี่ซูซ่า โอเค ก็ระบบมันก็เหมือนกับภาคแรกนะครับ คือปิดเปิดได้โอ้โห สั่งอุ้ยหูเสียงดังมาก
Hey, hey! Congratulations on the new Night Watch job.
ยิน
I actually worked at that place before you.
ดีด้วยที่ได้งานใหม่ แล้วดูกล้องไงวะ
Crazy, huh? Just finishing up my last few days, in fact.
ดู กล้องยังไงวะเดี๋ยว
Anyway, I'm recording this message to help you get settled in on your first night.
เปิดไฟ ได้แต่ดูกล้อง เยี่ยงไรเดี๋ยวแล้ว ปุ่มกล้องยังไงวะ
I know it can get quite overwhelming there, but you'll be fine.
What the hell
Things do tend to get a little weird at the night times, but there's nothing to worry about.
เปิด กล้องยังไงอะ
The animatronics can get up to that.
ไม่ต้องเป็นห่วง เหรอ คือมันเล่นยังไงอะ
But anyway, the only real risk would be,
แล้วมี รูปสาวเซ็กซี่อยู่ในนี้ด้วยอ๋อเซ็กซี่อ๋อเกมนี้ฟินเหลือเกิน
if any, is the fact that the girls here,
มีแต่ปุ่มปิดเสียงว่ะ
if they see you, will play a bit
แล้วผมอยากหามีปุ่มดูกล้องเหรอวะ
rough. Now, that might sound good for some people, <laughs> but with the heavy assets they have, you could imagine the discomfort.
คือยัง ไง
Remember, check these cameras, and remember to close the doors only if absolutely necessary. Got a concern.
อุ้ยโดนนมนั่นนมถูหน้าใช่ไหมนั่นคือนมใช่ไหม What the hell is this คืออะไรเนี่ย night guard ถูกฆ่าเฟดดี้ anime convention night guard ถูกพบว่าตาย แต่ไม่มีเลือดในฉากที่เกิดคดีเลยอ้าวนึกว่าแบบกำเดาไหลตายอย่างนี้ไม่ละกามเออก็มีข้อสงสัยนั้นแต่นั้นนะมากมายนะครับ แต่ไม่พบรอยนิ้วมืออะไรเลย แล้วก็ตำรวจก็สืบสวนกันต่อไปนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ What เป็นฉากการตายที่ คนโดนก็คงจะฟินแน่ๆฟินฟินนอนฟินตายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ What ผมไปดูคนอื่นเล่นมาแล้ว คือตอนแรกมันควรจะบอกว่าปุ่มกดปุ่มลงคือเปิดกล้องไม่ใช่เหรอ คือเวอร์ชัน demo 1มันบอกไง แต่เวอร์ชันนี้ไม่บอกคืออะไรเดี๋ยวผมไม่เคยเล่น demo เพราะเวอร์ชันแรกไง แกเวอร์ชัน2ไม่ได้บอกว่าเปิดกล้องยังไงผมก็เงิบสิครับ อย่ากดลงเปิดกล้องโอ้โห นมเต็มเลยมีทั้งนมกระต่ายนมไก่ แล้วก็นมพี่หมีอะฮะ โอเค ห้องก็จะเหมือนกับ Five Nights Freddy ภาคแรกนะครับผมห้องตุ๊กตา มีอันนี้ด้วย ห้องฟ็อกซี่ อือหือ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 โอ้โห ชื่อปาร์ตี้ซิงกแดนใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะไม่น่าใช่ชื่อนะครับ โอเคโอเคเราก็ได้รู้วิธีการกดกล้องนะกดลงครับ จะมองไม่เห็นกับพี่หมี พี่เป็ด แล้วก็เอาเรียกเป็นน้องดีกว่าครับ น้องหมี น้องเป็ด น้องต่าย น้องไก่แต่น้องไก่ น้องไก่ไหมน้องไก่ โอเคโอเคเราก็จะได้เห็นนะครับ ตอนนี้ทั้งสามตัวก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้ชื่นชม อุ้ย เฮ้ยน้องเป็ดกันอู้เซ็กซี่ น้องไก่น้องเป็ด นอนให้ท่าเลย อันนี้น้องต่ายใช่ไหมเนี่ย น้องต่ายสวัสดีครับผมน้องต่าย ไหนมองน้องต่ายที่น้องโหน้องต่ายเซ็กซี่ซูซ่า แบบพยายามล่อให้เราหลงกลใช่ไหมนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่หลงกลหรอก เห็นนมกันแต่ไกลเลย รู้สึกฟินไม่ใช่ละ ยังอยู่กันใช่ปะยังเซ็กซี่ซูซ่าอยู่นะครับ โอเคก็ปล่อยพวกเขา อาบแดดอาบ ตามสบายแล้วกันนะจ๊ะ อุ้ย น้องตายไปไหนแล้ว น้องตาย น้องตาย โอ้โห น้องตายมา เอามือเงี้ยหูฟังอย่างนี้คืออะไร น้องตายอย่า กลับบ้านไปน้องตาย น้องตายจ้า มาทำอะไรเหรอ มอง เอาน้องเป็ดหาย น้องตายยังมองอยู่นะ เขาเห็นนะน้องตาย น้องเป็ดไปไหนเนี่ยน้องเป็ด น้องเป็ดอยู่นี่เอง อ๋อ น้องเป็ดทำธุระใช่ไหมเนี่ยทำธุระในห้องน้ำมาเด็ดดอกไม้ใช่ไหมล่ะ หรือปวดขี้กันแน่ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าจะปล่อยน้องเป็ดไปแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โห เซ็กซี่ ไหนดูสิ อ่าฮะ ปิดก่อนดีกว่า เดี๋ยวนมถูหน้าอีกไม่เอาไม่ไหว เดี๋ยวเราจะใจละลายก่อนนะ กลับไปเลยน้องกระต่ายจ้า ยังเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมารอหน้าประตูเลย ฉันไม่อ่อนค่อยเธอหรอก ไม่ต้องมาช่วยยวนหน้าประตูเลยนะ กลับบ้านไปเลยนะจ๊ะ โอเคปะโอเค โอเคนะ โอเคนะเธอไปไหนแล้วเธอ หายไปแล้วว่ะ หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ฮัลโหล ยังปวดขี้ยังนั่งยองๆอยู่นะครับ น้องเป็ดน้องไก่เนี่ย โอ้โห น้องหมีไปไหนแล้ววะน้องหมี เดี๋ยวนะ หรือว่าจะอยู่แถวนี้ น้องหมีน้องเป็ดน้องตายอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล น้องหมียังอยู่นี่ครับผม น้องตายมาตรงนี้แล้ว น้องเป็ดล่ะ น้องเป็ดไปไหนแล้ว โอ้โห น้องเป็ดเซ็กซี่แถวนี้ด้วย โอ้โห ใหญ่จังเลยน้อง น้องไม่เสริมที่ไหนมาเนี่ยน้อง แคลเซียมเต็มเลยนะเนี่ยรู้เปล่า แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะจ๊ะ 50ตอนนี้แบตเตอรี่5เหลือประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นตอนนี้ ยังไม่ถึงตี 3เลยจะไหวไหมเนี่ย ทนความเซ็กซี่ของน้องเป็ดน้องต่ายได้ไหมเนี่ย ยังคงเรียกเป็ดเหมือนเดิมครับช่างมันเถอะตัวละครมันเหมือนเป็ดจริงๆอ่ะ โอ้โห ดูการโชว์ของมันสิครับ คลิปนี้ติดเหรียญนะครับ18บวกนะครับ บอกอันนี้ทันไหมเนี่ย18บวกเลยตั้งแต่เห็นนมถูกจอแล้วครับ เสียหายเป็นไรร้อนเหรอ มาตั้งกำลังทำไมเหรอฮัลโหลมองอะไรเหรอ มองเขาทำไมเหรอโอ้โห เรามองเธอเหมือนกันนะ ตรงนั้นเด่นมากเลยรู้เปล่า หรือเปล่า มองเอาโอเคยังอยู่ที่เดิมนะครับตี 3แล้วครับแบตเตอรี่ก็จะหมดอุ๊ยสวัสดีเซ็กซี่กันจังเลยพวกเธอเนี่ยมันถ่ายแบบกันหรือไง มาทำอะไรกันมาทำอะไรกันอย่ามองเขาอย่างสายตาอย่างนั้นอย่าเดี๋ยวเขาจะห้ามจะไม่อยู่อย่าเพิ่งใจเย็นนะอย่าใจเย็นโอเคยังคงเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับผ่านตี 3ยังเนี่ยจะทันไหมวะเนี่ยจะโดนนมถูหน้าไหมเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ทำไมรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้มีการจอดับได้ด้วยโอ้โหประกบข้างเดี๋ยว ประกบข้างโอ้โห โอ้โหมันช่างยิ่งใหญ่มากเหลือเกินอ่ะยิ่งใหญ่มาก เอานมมาถูหน้าข้าพเจ้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกลับไปเลยนะมองอะไรเหรอ เงียบหูฟังอะไรเหรอโอเคกลับไปแล้วนะครับจะรอดไหมครับ อยู่ไหนนะครับยังโอเคมันนั่งท่าเซ็กซี่ที่เดิมนะครับผมโอ้โหโชว์เซ็กซี่อีกแล้วเอานมมาถู <laughs> ประตูทำไมเนี่ยเธอกลับบ้านไปเลย ที่บ้านไม่มีแม่สั่งสอนเรื่องเคจ้า โอ้โหเกมนี้ก็นะเห็นไอ้โตเล่นก็อยากเล่นบ้าง <laughs> มันใช่เหรอ โอ้โหโอเคทั้งสองตัวมาเซ็กซี่กันไกลๆนะครับตอนนี้ก็ตี 4แล้วแบตเตอรี่เหลือ 25% จะไหวไหมเนี่ยต้องสู้ต่อไปสู้ต่อไปเราเชื่อว่าเราทำได้ <laughs> ความเซ็กซี่ของพวกเจ้าไม่มีทางทำให้เราหวั่นไหวหรอกเพราะเรามีคนอื่นอยู่แล้วเคปะถึงแม้เขาจะไม่เซ็กซี่เท่าเธอหรือว่าอะไรทำนองนี้ อย่างนั้นแหละนะ แต่ยังไงเราก็ไม่หลงกลพวกเธอหรอกถึงแม้เธอจะเอานมมาถูหน้าเราก็ตามเราก็จะไม่คอยตามเธอโอเคปะเอาไปไหนหรอกหนูเป็ดไปไหนแล้วหนูเป็ดเข้าห้องน้ำใช่ไหมหนูเป็ดจะนั่นหนูเป็ดปวดขี้ ปล่อยหนูเป็ดขี้ไป <laughs> ปล่อยไปนะครับโอ้โหหนูตายไปไหนแล้วหนูตายมาแท็กซี่แถวนี้อีกแล้วอย่าพึ่งนะแบตเตอรี่ 19% แล้วนะเฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยยังไม่ตี 5เลยครับผมโอ้โหมาแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บอีกฮะ อะไรนักหนาเนี่ยพวกเธอ ไปโยกคนอื่นเลยไปเรามีคนที่เราชอบแล้วไม่ต้องเลยกลับบ้านไปเลย เคปะเก็บเคปะเคปะเคปะ นี่ก็จองโอเคตี 5แล้วครับ 16% นะ ก็มีลุ้นมันจะรอดไม่รอดกำกึ่งกำกึ่งตั้งแต่คืนแรกเลยเว้ย นะโอเคเดี๋ยวเราก็เซียนแล้วครับแบบเฟรดดี้ทั้ง3ภาคเล่นมาจนชินแล้วเล่นมาจนเซียนแล้วครับ ต่อให้เป็น anime กระต่ายฟุ้งฟริ้งน่ารักเราก็ไม่สนใจถึงแม้เธอจะขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ตามก็ไม่สนใจถึงแม้จะใส่ซีสติงสีแดงผูกโบนุ่งมุ้งมิ้งก็ไม่สนใจเอาไปไหนแล้วโอ้โหมาประกบซ้ายประกบขวาเริ่มหวั่นไหวเลยเว้ย เริ่มหวั่นไหวแล้วครับ ยิ่งเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหวอย่ามองได้ไหมอย่าใช้เต้าของเธอโชว์มาใส่หน้าฉันเลยกลับบ้านไปเลยไป เหลือ 8% แล้วจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ไม่เคยแน่ใจไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ จอกันเล่นยากโอ้โห7%สุดท้ายครับผมจะรอดไม่รอดจะผ่านจากนมมรณะเหล่านี้ไปได้หรือไม่นมคุณธรรมพวกนี้จะต่อสู้มันได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปใน Five Nights in Anime จะตายหายแล้วจะ 2% 2% 2% สุดท้ายอ้าวผ่านการโดนนมถูหน้าไปได้อีกคืนนึงแล้วนะครับเย้ กลับบ้านไปหาเมียแป๊บไม่ใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวคืนที่2ค่อยเลย part หน้านะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ฟินกับการโดนนมถูหน้าไปรอบนึงแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วคืนแรกครับชิวๆสบายๆครับผมโอเคต่อข้อหน้าซีทำไปแล้วบ๊ายบาย